มาชม บรรยากาศธรรมชาติ มีทั้งต้นไม้ มีทั้งนาข้าว งามเขียวขจี สวยงาม ท้องฟ้า ก็สวยงาม พามาชมมาเที่ยว ตามท้องทุ่งไร่นา เปลี่ยนบรรยากาศ นี่อ้อย อุดมสมบูรณ์ อ้อย ข้าว ข้าว อีกหน่อยก็จะได้เกี่ยว อีกหน่อยก็จะไม่มีให้ชมให้ดู ข้าว ถึงเวลาก็เก็บเกี่ยว ตอนเนี้ย กำลังงามเขียวขจี ใบนี่เขียวเป็นมันเลย งาม จะได้ผลผลิตดีอยู่ ท้องทุ่งนา บรรยากาศดี ลมแรง เย็นเย็น